ประวัติหลวงพ่อทองคำ ชื่อพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร ชื่อสามัญหลวงพ่อทองคำสุโขทัยไตรมิตร ชื่อที่นิยมเรียกกันทั่วไปว่าหลวงพ่อทองคำ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัย ขนาดความกว้าง หกศอก ห้า นิ้ว หรือว่า สามจุดหนึ่งศูนย์ เมตร ขนาดความสูง เจ็ดศอก หนึ่งคืบ เก้า นิ้ว หรือว่า สามจุดเก้าสี่ เมตร วัสดุทองคำแท้ น้ำหนัก ห้าจุดห้า ตัน ห้าพันห้าร้อย กิโลกรัม เป็นพระพุทธรูปทองคำแท้ในสมัยกรุงสุโขทัย สามารถแยกออกจากกันได้ เก้า ส่วน คือพระเศียรหนึ่งส่วน พระองค์หนึ่งส่วน พระพาหาข้างละสามส่วน และพระเพลาอีกหนึ่งส่วน นอกจากนี้ยังมีพระเกตุมาลาซึ่งแยกไว้ต่างหาก แต่โบราณกาลมาชาวพุทธไม่ได้มองพระพุทธรูปเป็นแค่วัตถุ แต่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญทางจิตใจ เมื่อเห็นว่าพระพุทธรูปองค์ใดเสี่ยงต่อมนุษย์ใจบาป โดยเฉพาะพระพุทธรูปที่สร้างจากวัตถุมีค่าเช่นทองคำ ก็จะเอาปูนโบกปิดซ่อนไว้ให้ดูเป็นของไม่มีราคา พระพุทธรูปที่ถูกซ่อนไว้และถูกค้นพบเป็นข่าวเกรียวกราวที่สุดในยุคหนึ่ง คงไม่มีองค์ไหนที่สร้างความตื่นเต้นได้เท่าพระพุทธรูปทองคำวัดไตรมิตรวิทยาราม ซึ่งพบเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จากนั้นก็ค้นพบพระพุทธรูปทองคำแบบนี้อีกหลายองค์ แต่พระพุทธรูปทองคำวัดไตรมิตรเป็นองค์ใหญ่ที่สุด หนักถึง ห้า ตัน และเป็นทองคำบริสุทธิ์ที่สุดจนกินเนสบุ๊กต้องบันทึก ตามประวัติที่สำนักนายกรัฐมนตรีพิมพ์แจกในงานทอดกฐินพระราชทานณวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ กล่าวไว้ว่า เดิมพระพุทธรูปทององค์นี้ประดิษฐานอยู่ที่พระวิหารหลวงวัดมหาธาตุกรุงสุโขทัย แต่แล้วหายสาบสูญไปเพราะมีผู้เอาปูนปั้นหุ้มไว้ ต้นเหตุของการเอาปูน หุ้มสันนิษฐานได้สามประการ ประการที่หนึ่ง หุ้มตั้งแต่สมเด็จพระบรมราชาธิราช หรือว่าขุนหลวงพระงั่ว เสด็จขึ้นไปตีอาณาจักรสุโขทัย ชาวสุโขทัยกลัวจะอัญเชิญพระพุทธรูปทองคำลงมา จึงปั้นปูนหุ้มไว้ ประการที่สอง หุ้มเพราะครั้งนั้นข้าศึกจะมาทำลาย หรือเอาไฟสำรอกเอาทองออก ครั้งกรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เพราะครั้งนั้นข้าศึกได้เอาไฟเที่ยวสุมสำรอกเอาทองคำเสียอเนกอนันต์ เช่นพระพุทธศรีสรรเพชญก็ถูกข้าศึกเอาไฟสุมละลายลงมาทั้งองค์ ประการที่สาม ขุนนางผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่งคงจะขึ้นไปพบเห็นเข้า เมื่อปรากฏว่ามีพระพุทธลักษณะงดงามมาก ก็ใคร่จะอัญเชิญมาประทับประดิษฐานที่วัดแห่งสกุลของตน หรือครั้งนั้นอาจไม่ทราบว่าเป็นพระพุทธรูปทองก็ได้ เพราะเอาปูนปั้นหุ้มไว้หนามาก แต่อย่างไรก็ตามปรากฏหลักฐานว่า เท่าที่อยู่วัดโชตินารามหรือว่าวัดพญาไกรนั้น คงมาเมื่อต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามนี่เอง วัดโชตินารามเป็นวัดที่พระยาไกรโกษา กรมพระคลังวังหน้าในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว สร้างมาตั้งแต่ยังเป็นพระยาโชติกราชเศรษฐีในสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม แต่เมื่อมาถึงสมัยรัชกาลที่ห้า ย่านบางคอแหลมริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นทำเลที่บริษัทฝรั่ง มาขอเช่าทำท่าเรือกันมาก วัดพญาไกรก็เลยถูกบุกรุกแคบลงทุกทีจนกลายเป็นวัดร้าง บริษัทอิสเอเชียติกจำกัดได้ขอเช่าเป็นที่ทำการของบริษัท เมื่อได้รับอนุญาตแล้วก็ได้รื้อถอนเสนาสนะสงฆ์ที่หักพังจนหมดสิ้น เหลือเพียงพระอุโบสถที่มีพระพุทธรูปปูนปั้นและพระพุทธรูปทองสำริด ซึ่งเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่เท่ากันเพียงสององค์ ซึ่งยากต่อการขนย้าย ส่วนพระขนาดย่อมถูกอัญเชิญไปไว้ตามวัดต่างๆหมดแล้ว ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ทางคณะสงฆ์จึงมีเถระบัญชาให้วัดไตรมิตรวิทยาราม กับวัดไผ่เงินโชตนารามไปอัญเชิญพระพุทธรูปสององค์นี้ไปเก็บรักษาไว้ ทางวัดไผ่เงินโชตนารามไปก่อน จึงเชิญพระพุทธรูปทองสำริดซึ่งอยู่ด้านหน้าไป วัดไตรมิตรจึงอัญเชิญพระพุทธรูปปูนปั้นที่เหลืออยู่มา ความใหญ่โตขององค์พระพุทธรูป เมื่ออัญเชิญขึ้นประทับบนรถบรรทุกที่บริษัทอิสเอเชียติกส่งมาช่วยขนย้ายนั้น ปรากฏว่าองค์พระยิ่งสูงขึ้นไปมากต้องคอยเอาไม้ค้ำสายไฟสายโทรศัพท์ และสายไฟรถรางให้พ้นพระเกตุมาลามาตลอดทางจนถึงวัดไตรมิตร ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำ ส่วนโบสถ์วิหารของวัดไตรมิตรก็เก่าเต็มทนใกล้พังเต็มที บริเวณวัดมีสภาพเป็นที่ลุ่มมีสระคูคลอง น้ำท่วมขังเกือบทั่วบริเวณวัด ยังหาที่เหมาะสมให้ไม่ได้ จึงสร้างแค่เพิงสังกะสีกันแดดกันฝนให้อยู่ข้างพระเจดีย์หน้าโบสถ์ไปก่อน และบอกกล่าวทั่วไปว่าใครอยากได้ก็จะยกให้ มีหลายวัดต้องการนำไปเป็นพระประธาน แต่ก็ขาดแคลนพาหนะที่จะขนไปได้ บางรายก็ติดขัดที่เส้นทางรถเข้าไปไม่ถึง จนรายสุดท้ายขอไปเป็นพระประธานที่วัดบึงบวรสถิตธนบุรี แต่แล้วก็เปลี่ยนใจว่าไม่งามสมกับที่จะเป็นพระประธาน จนในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีการเตรียมงานฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย วัดไตรมิตรเกิดความสงสารพระพุทธรูปที่ไม่มีใครเหลียวแล จึงสร้างวิหารให้เป็นที่ประดิษฐาน แต่ขณะขนย้ายเข้าวิหารในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด เชือกที่สอดใต้องค์พระขึ้นเกี่ยวกับกว้านยกทานน้ำหนักไม่ได้เกิดขาด ทำให้องค์พระหล่นลงมากระแทกพื้นคอนกรีต ปูนที่พอกกระเทาะออกเห็นเนื้อในเป็นทองคำสุกปัง จึงจัดการกระเทาะออกทั้งองค์พบว่าไม่มีรอยบุบสลาย แต่ก็เก็บเป็นความลับไว้ จนมาเป็นข่าวเกรียวกราวในปลายปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จากการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญ เป็นที่ยอมรับกันว่าพระพุทธรูปทองคำองค์นี้ งดงามอย่างหาที่ติไม่ได้ พุทธลักษณะสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงสุโขทัย และผู้ที่สร้างพระพุทธรูปทองคำขนาดนี้ได้ก็ต้องเป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคทีเดียว แต่ก็ไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง นอกจากสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพราะเป็นยุครุ่งเรืองที่สุดของกรุงสุโขทัย และโปรดให้สร้างพิหารหลวงขึ้นกลางกรุงสุโขทัย เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญต่างๆ ซึ่งหลักศิลาจารึกก็กล่าวไว้ว่า กลางกรุงสุโขทัยนี้มีพิหาร มีพระพุทธรูปทอง มีพระอัฏฐารส มีพระพุทธรูป มีพระพุทธรูปอันใหญ่ มีพระพุทธรูปอันงาม พระพุทธรูปองค์นี้หน้าตักกว้าง สามจุดหนึ่งศูนย์ เมตร สูงจากฐานถึงยอดพระเกตุมาลา สามจุดเก้าสี่ เมตร ถอดออกได้เป็น เก้า ชิ้น มีความบริสุทธิ์ของเนื้อทองคำจากฐานขององค์พระ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยขึ้นไปถึงพระพักตร์มีความบริสุทธิ์ของทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดเป็นทองคำเนื้อแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีน้ำหนักเฉพาะส่วนยอดนี้ สี่สิบห้า กิโลกรัม ในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กินเนสบุ๊กได้บันทึกไว้ว่า พระพุทธรูปทองคำวัดไตรมิตรเป็นพระพุทธรูปทองคำใหญ่ที่สุดในโลก และตีราคาไว้ ยี่สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ เมื่อเทียบกับราคาทองคำในปัจจุบันคงต้องเปลี่ยนตัวเลขนี้อีกมาก ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนามพระพุทธรูปทองคำของวัดไตรมิตรนี้ มีนามทางราชการว่า พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร เพื่อเป็นสรรพสิริสวัสดิ์พิพัฒมงคลสืบไป ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเก้า วัดไตรมิตรวิทยารามเห็นว่าวิหารหลังเก่าของหลวงพ่อทองคำ ซึ่งสร้างมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด อยู่ในสภาพทรุดโทรมและคับแคบ ไม่สะดวกแก่การรับนักท่องเที่ยวหลายชาติหลายศาสนาที่มาชม และเป็นโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ทรงครองสิริราชย์ครบ หกสิบ ปี และเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษาในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงได้จัดโครงการสร้างมหามณฑปหลังใหญ่ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร โดยมีประชาคมนักธุรกิจเขตสัมพันธวงศ์ ชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนร่วมสมทบ มีงบประมาณการก่อสร้าง หนึ่งพัน ล้านบาท ซึ่งรัฐบาลตั้งงบประมาณสนับสนุน สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท เริ่มลงมือก่อสร้างมาตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นอาคารหินอ่อนทรงไทยสามชั้น ปิดทองในส่วนที่เป็นลวดลาย และเนื่องจากมีพื้นที่ก่อสร้างแคบ จึงเป็นอาคารทรงสูง ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับศาสนสถานอื่นๆ ชั้นบนสุดเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อทองคำ อีกสองชั้นเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนบอกเล่าความเป็นมาของย่านเยาวราช ยังมีอีกหลายวัดที่พบพระพุทธรูปทองคำแบบนี้ ทั้งเปิดเผยและไม่ยอมเปิดเผย เชื่อกันว่ายังมีพระพุทธรูปทองคำถูกซุกซ่อนอยู่ในรูปแบบนี้อีกโดยยังไม่มีใครรู้ความลับ